คลิปนี้จะเป็นวิธีการล้างหัวจ่ายนมของรุ่น S เก้า Commercial หรือ S เก้า Home นะครับอ่ะเราไปดูกันดีกว่าว่าวิธีการล้างล้างยังไงนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับ เราดึงหัวจ่ายตรงนี้ออกมานะครับ กดตรงนี้แล้วพร้อมกับดึงลงมานี่เราก็จะได้หัวจ่ายนี้นะครับอ่ะเราไปดูวิธีการล้างกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มล้างกันเลยครับมาดูใกล้ๆนิดนึง ก็วิธีการล้างนะครับ ลูกค้าจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นหัวจ่ายอย่างนี้เนาะส่วนใหญ่นะครับ ลูกค้าจะขัดแค่ข้างล่างอย่างเดียว แต่ว่า ข้างบนก็มีขัดบ้างนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วใจความสำคัญจริงๆอ่ะเราควรจะถอดเจ้าตัวสีขาวนี้นะครับมาขัดด้วย เพราะบางครั้งมันก็จะมีพวกคราบนมต่างๆนะที่อุดอยู่ในรูนี้นะครับ ก็เป็นสาเหตุที่เรา steam นมไม่ได้ด้วย แล้วก็อีกอันนึงนะครับนี่บางทีมันก็มีอะไรมาอุดตรงนี้นะครับ มันทำให้ดูดนมไม่ขึ้นด้วยเช่นกันนะอ่ะเดี๋ยววิธีการล้างนะครับ เริ่มต้นง่าย ๆเลย เราก็มาที่ซิงค์ของร้านลูกค้านี่แหละ หรือว่าบ้านลูกค้านะครับเราก็ล้างตามปกติใช้แปรงก็ได้นะครับนี่อันนี้เหมือนจะเป็นแปรงแปรงที่ผมใช้นี่ก็จะมีอยู่ในเซ็ตทำความสะอาดนะครับอ่ะเราก็กดสไลด์มานิดนึงครับ นี่สไลด์ผมกดมาแล้วนะ ก็ทำการขัดเลยครับ ขัดเลย ขัดทุกส่วนเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมถอดเจ้าตัวสีขาวนี้นะครับ แล้วก็ทำการขัดลงไปด้วยนะ แล้วถ้าเกิดว่าเรามีแปรงล้างหลอดนะครับ อย่างที่ผมมีนะ ก็แหย่ลงไปได้เลยนะครับ ขัดลงไปเลย ถ้าเป็นแปรงสีฟันก็ได้นะครับอโนมันก็จะเล็กหน่อย มันก็จะทำความสะอาดง่ายหน่อยนะครับ นี่ขัดไปได้เลย ขัดไปเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ เจ้าตัวสีขาวตัวนี้ นี่ บางทีมันก็จะมีนมคาอยู่นะ เราก็ใช้แปรงขัดได้เช่นกันครับ อย่าลืมเจ้าตัวสายดูดนมตัวนี้ด้วย นี่ขัดไปเลยนะครับ นมต่างๆนะครับ ก็จะหลุดออกมาอ่าเราขัดไปต่อนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่าเจ้าตัวสายดูดนมนี้นะครับ ให้เราใช้สไลด์นะครับ หย่อนลงไปก็ได้ แล้วก็เนี่ยเราก็เอาน้ำมาครับมาอุดอย่างนี้ก็ได้ เนี่ยเราก็ทำการล้างอย่างเงี้ย อ่าพวกคราบนมต่างๆนะครับ ก็จะหลุดออกมา อ่าโอเค นี่ประมาณนี้นะครับผม หลังจากที่เราล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราก็จะได้สาม สามอย่างนี้นะ วิธีการใส่กลับนะครับ ก็ใส่ตามร่องเดิมได้เลยนะครับ ก็อัดเข้าไปนะครับ แล้วก็สายดูดนมนะ ก็เสียบกลับไปที่เดิมได้เลยจึ๊บอย่างนี้นะครับ เสียบไปแน่นๆได้เลยอ่ะทีนี้นะครับเราก็ใส่หัวจ่ายกลับไปที่เดิมนะครับ จริงๆจะด้านซ้ายก็ได้หรือด้านขวาก็ได้นะครับอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการล้างหัวจ่ายนมนะครับ ขั้นต้นนะ ทีนี้นะครับสิ่งที่ผมล้างไปให้เมื่อสักครู่นะ มันก็จะได้แค่ภายนอกนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับก็คือเราต้องล้างหัวจ่ายภายในด้วยนะครับ ด้วยวิธีการนี้ครับ ที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือน้ำเปล่าที่ใส่ซันไลต์ก็ได้นะครับ หรือจะใส่เป็น ULKA แปดแปด ไว้ล้างคราบมันก็ได้เดี๋ยววิธีการใช้ ULKA แปดแปด นะครับนี่แกะซองได้เลย ฉีกปุ๊บ แล้วก็เทลงแก้วน้ำนะครับ อ่าโอเคหนึ่งซองนะ แล้วก็คนครับให้เข้ากัน แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีเจ้าตัว ULKA แปดแปด นะครับ ก็จะใช้เป็น สไลด์อ่อนๆก็ได้นะครับ หลังจากที่เราผสมส่วนผสมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นสไลด์อ่อนๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นผงล้างคราบของเรานะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นผงล้างคราบนะครับ ในการล้างหัวจ่ายเอานะอ่าเราก็เอาเจ้าตัวผงล้างคราบเรานะครับ มาวางเนาะ แล้วก็จุ่มสายดูดนมเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นมากดที่เมนูหน้าเครื่องครับ มุมขวาบนเนาะ แล้วล้างระบบนมนะครับ กดโอเค แค่นั้นเองนะครับ ทำอย่างนี้สักสองรอบนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ระหว่างที่เขากำลัง steam อยู่นะครับ เราสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ก็คือการ stroke มันนะครับ มันเป็นก้อนแข็งๆอยู่อะเราก็ใช้วิธีนี้นะครับ ช่วยเขาได้ด้วยเหมือนกันนะ อ่ะเรากดอีกครั้งหนึ่ง กดโอเค อ่ะทำไป จริงๆถ้าเราไม่มีเวลา <laughs> เราก็ไม่ต้อง stroke อย่างนี้ก็ได้ นี่เห็นไหมว่ามันมันจะ flow ดีขึ้นนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมกดสองรอบก็พอเนาะ แล้วก็หลังจากที่เราใช้น้ำยาเสร็จแล้วเนาะ ให้เราเตรียมน้ำเปล่ามาสักแก้วก็ได้ครับผม แล้วเราก็จุ่มสายลงไป กดล้างระบบนม กดโอเคอีกครั้งหนึ่ง ล้างอย่างนี้อีกสองรอบนะครับ เพื่อให้น้ำยามันออกเนาะ แค่นั้นเอง วิธีการล้างหัวจ่ายนมง่ายมากๆเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ มันก็จะมีหัวจ่ายกาแฟด้วยนะครับ ก็สามารถใช้ผ้าชุบน้ำร้อนเนาะ เช็ดได้เลยนะครับ นี่ตรงหัวจ่ายกาแฟตรงนี้นะ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหม ล้างง่ายมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าหลายคนนะครับสงสัยว่าจะล้างยังไงนี่เลยนะครับ คลิปนี้มีคำตอบให้กับลูกค้า แล้วถ้าเกิดว่ายังงงในการล้างนะครับ สามารถอสอบถามเข้ามาใน ไลน์ แอด ULKA ได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชม